สวัสดีครับกิตติครับวันนี้มาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอยู่ในอำเภอบางปะอินนะฮะมาโครงการรับสร้างบ้านของน้องเอกนะฮะน้องเอกครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมนี่คือน้องเอกฮะชื่อโครงการว่าอะไร
บ้านไม้เอกอยุธยาน็อคดาวน์ครับผม
อ่านะฮะนี่คือ บ้านน็อคดาวน์ ที่กิตินะฮะช่อง ThaiTime Channel ได้คัดสรรแล้วว่าเป็นบ้านที่มีคุณภาพแล้วว่ากิติก่อนที่จะถ่ายทำโครงการสักที่หนึ่งเนี่ยก็จะมาเดินสำรวจก่อนว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยผ่านสายตากิติไหมถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ไม่เอาฮะไม่ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวกิติก็เสียชื่อนี่ก็อีกโครงการหนึ่งครับที่ผมพยายามนะฮะกิติพยายามสรรหามาฝากเพื่อนๆวันนี้นะฮะมีบ้านอยู่ชุดหนึ่งแต่หลังหนึ่งก็จองแล้วนะครับเหลืออีกหลังหนึ่งความพิเศษเป็นยังไงเดี๋ยวถามคุยกับน้องเอกดีกว่าน้องเอกครับบ้านข้างหลังนี่คือทรงอะไรฮะ
ครับผม เอ่อจะเป็นทรงปั้นหยาหักมุกครับผม
ทรงปั้นหยาหักมุกนะฮะ
ใช่ครับผม
ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะมีอะไรพิเศษ
เอ่อจะเป็นคานครับผมคานใหญ่นะครับผมทรงถี่นะครับผมแล้วก็ฝา
อ่านะฮะท่านผู้ชมอ่ะผม
เต็งครับ
อธิบายอีกครั้งนึงครับจริงๆแล้วบ้านเวลาเขาทำบ้านน็อคดาวน์เขาจะใช้สองใช้คานเสเสเสหรือคานเนี่ยคือสองแปดแต่น้องเอกนี่เอาความพิเศษใช่ไหม
ครับผม
เอาเป็นสองสิบ
สองสิบครับ
อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูข้างในว่าสองสิบเป็นยังไงเอามาทำเลย
ได้
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดครับ
ทุกทุกทุกคานเลยใช่ไหม
เอ่อเอ่อเฉพาะตัวเรือนสองคูณสิบนะตัวตัว terrace ตัวระเบียงจะเป็นสองคูณแปดครับ
สองคูณแปดเหมือนเดิมคือใหญ่มากท่านผู้ชม
ใช่ครับผม แต่จะจะเน้นตัวเรือนครับ
คือคือไปสังเกตแล้วนะเมื่อกี้กิติไปยืนส่องแล้วโอ้โหสองเกินนะสิบก็สิบน่าจะสิบเกินนะท่านผู้ชมแต่มันเป็นแค่สองหลังสุดท้ายจริงๆครับหลังเนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือก็เอาแล้วแต่ผมก็อยากรีวิวหลังนี้ถ้าใครต้องการสั่งออเดอร์มาเลยครับนะกำลังทำอยู่นะสั่งออเดอร์แล้วขายลดราคาด้วยใช่ไหม
ครับผมลดราคา
เดี๋ยวราคาเนี่ยผมบอกตอนท้ายคลิปวิดีโอนะครับโอเคครับน้องเอกเราไปชมบ้านทรงปั้นหยาหักมุกดีกว่านะครับครับผม
โอเคครับ ได้ครับเชิญครับอาเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้กิติโอ้โหมาเจอ สองหลังสุดท้ายจริงๆฮะแต่ว่าหลังนี้คือช้าไปนิดหนึ่งก็ก็มีคนเอาแล้วใช่ไหมน้องเอก
คนจองแล้วใช่มีคนจองแล้วใช่ครับ
เอาเสร็จแล้วใช่ไหม ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะครับนะฮะนี่ดูนะฮะนี่ครับผมบรรยายนิดหนึ่งความกว้างเท่าไหร่นะด้านนี้ด้านหน้าด้านข้างนะ
กว้าง ด้านด้านด้านข้างครับผม
อันนี้ด้านข้างใช่ไหม
ใช่ด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้น
หน้าต้องไปฝั่งโน้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคครับท่านผู้ชม นะฮะ เราถือว่าด้านข้างนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับช่วยบรรยายหน่อยด้านข้างนี่กว้างเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อกว้างเอ่อหกเมตรครับผมห้องห้องสามคูณสาม
คือ คือแบ่งช่วงนี้นะ
ใช่ครับ
อ่าช่วงละสามสามก็คือหกแล้วก็หน้าหน้ากว้างเท่าไหร่
หกเมตร เอ่อลึกไปหกเมตรเหมือนกันครับผม
ครับผมนะฮะท่านผู้ชมทรงปั้นหยา หักมุกหลังคาหลบมาทางฝั่งด้านสองฝั่งไหมน้องฝั่งนู้นหักแบบนี้ไหม
ครับผมสองฝั่งใช่ครับหน้าหลังครับ
หน้าหลังเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมพอพอจะนึกสภาพออกนะหลังคามุงด้วยกระเบื้องกระเบื้องอะไรน้องเอก
กระเบื้องลอนคู่ครับผม
กระเบื้องหลอนคู่นะ
เอสซีจี นะฮะ
ครับผม แล้วดูการตีฝาบ้านก็เรียกฝาอะไรฮะน้องเอก
ฝาเป็นเกล็ดครับ
แปนเกตนะฮะคือถ้าจะเรียกแบบสมัยก่อนก็คือขวาทับซ้อน
ฝาทับซ้อนครับ
อ่านะฮะนี่ท่านผู้ชมดูนะและลูกเล่นการเล่นนะนี่ก็เรียกหน้าต่าง
หน้าต่างครับผม
หน้าต่างแบบนี้ก็เรียกหน้าต่างอะไร
จะจะเป็นบันไดลิงครับ
บันไดลิงนะช่องนั้นคือใส่กระจกให้
ใส่กระจกทั้งหมดครับเนี่ย
โอเคฮะ
ทั้งหมดเลย
อ่านะนั่นท่านผู้ชมนะฮะเห็นความสูงเท่าไหร่น้องเอกบอกได้ไหม
ความสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนครับ
เจ็ดสิบเซนนะครับ
เจ็ดสิบห้าเซน
อ่าน้องเอกชี้คานหรือเสหน่อยเอามือชี้หน่อย
นี่นี่นี่จะเป็นสีล่างครับผม
เห็นไหมท่านผู้ชมดูก่อนดูก่อนเห็นไหม
ไม้ยาว
ผมบอกแล้วมันเป็นไม้ล็อตสุดท้ายจริงๆสองหลังนะฮะหลังนี้ก็อองไปเมื่อกี้เดียวท่านผู้ชม
เอ่อ สองสองนิ้วคูณสิบเกือบสิบเอ็ดนะครับ
โอ้โหเกือบสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมดูนะผมจะซูมไปข้างล่างหน่อย
เนี่ยครับ
นะซูมไปให้ดูนะเป็นคานเรื่องเดียวนะน้องเอก
ไม้ยาวตลอดครับ
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดูหน้าสิบเกือบสิบเอ็ด ผมเอาเป็นสองสิบแล้วกันสองก็แก่ สองก็แก่ท่านผู้ชม นะแล้วผมให้ดูใต้ถุนบ้านนะ อ้าวดูรอดดูรอดก่อน
รอดวางสามสิบแปดสี่สิบครับ
โอ้โหนี่กลึงเรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยครับ
อ่ะเท่าไหร่วัดเลยฮะพิสูจน์เลย
เอ่อสามสิบแปดถึงสี่สิบครับผม
เท่าไหร่ฮะ
เนี่ยครับ
สามสิบ สามสิบสามสามสิบสี่
มีสามสิบ
สามสิบสาม
สามสิบสี่ครับผมสามสิบสามสามสิบสี่
โอ้โหท่านผู้ชมก็คือสี่สิบก็ถือว่ามาตรฐานการทำบ้านน็อคดาวน์แล้วนะแต่น้องเอกวางถึงสามสิบสามก็คือถี่มากเลยฮะ โอเคนะครับนี่คือบ้านทรงปั้นหยาหักมุกใต้ถุนนะฮะผมให้ดูใต้ถุนทีนี้มาดูฝาบ้านต่อน้องเอกนะฮะ ลักษณะเป็นยังไงการตีเชิงชาย ที่ออกมานอกนอกบ้านอ่ะ
ครับผมจะเป็นชักล่องปิดหมดกันนกกันเอ่อจิ้งจกได้หมดเลยครับสนิทหมด
คือคือไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ใช่ไหมตีฝ้าแบบนี้ก็เรียกว่าตีลังลิ้นนะท่านผู้ชมบังใบนะ
ใช่ครับ
ก็จะเทตามหลังคานะ ออกมาประมาณกี่กี่กี่เซนได้เม็ดได้ไหม
เอ่อ เบสเสร็จตกแปดสิบห้ารวมเครื่อง
แปดสิบห้านะ
โดยประมาณ
ก็ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าระวังชิดเข้าไปเวลาฝนตกแล้วมันจะหยดไปโดน ฝาบ้านนะ
โดนฝาผนังครับ
อ่านะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าเกือบเม็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะคือด้านหลังตรงนี้จะเป็นอะไรห้องอะไรเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นห้องห้องนอนใหญ่ครับ
ห้องนอนใหญ่นะ
ใช่ครับ
โอเคฮะเราเดินมาฝั่งนี้นิดหนึ่งนะท่านผู้ชมดูนะ นะอ่าพื้นที่อาจจะแคบนิดหน่อย นี่ครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้นะฮะยังมีอีกหลังนึงครับ ใครโทรมาได้ก่อนเลยครับเดี๋ยวลดราคาเดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปวิดีโอน่ะ เพื่อนๆตกใจแน่เลยนะฮะ นะกิตติก็พยายามสรรหาบ้านที่มีคุณภาพให้ดูแล้วนะท่านผู้ชมดู นี่คือด้าน ข้างด้านขวานะครับเมื่อกี้เราอยู่ด้านซ้าย นี่ลักษณะการทำบ้านน้องเอกอ่ะน้องเอกลองนำไปหน่อยฮะ
ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านนะฮะ
อันนี้คือหลังบ้านนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูมีบันไดขึ้นสำรองฝั่งนี้ด้วย
รอเผื่อต่อครัวต่อห้องน้ำ
อันนี้คือห้องครัวใช่ไหม
เอออันนี้จะเป็นห้องห้องรับแขกครับผม
ห้องรับแขกใช่ไหมเอาปิดไว้ก่อน
ใช่ครับ โอเคครับ
เอาปิดไว้ก่อนบ้านหลังนี้ไม่มีห้องครัวใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีห้องครัวและไม่มีห้องน้ำ
ครับผมลักษณะของประตูนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นประตูฟักนะฮะลูกฟักลูกใหญ่ เนี่ยผมพยายามซูมให้ดูนะครับลูกใหญ่ความสูงของประตูประมาณสองเมตรได้ไหมน้องเอก
เอ่อแปดสิบสองเมตรครับมาตรฐาน
อ่าสองเมตรนะ
ครับผม
โอเคครับไม้อะไรฮะ
เออจะเป็นไม้เต็งครับ
ไม้เต็งนะ
ใช่ครับขอบ
ฝาบ้านเป็นไม้อะไรน้องเอก
ฝาบ้านหลังนี้จะเป็นไม้เต็งครับผม
ไม้เต็งนะ
ใช่ครับ
โอเคครับอ่ะลองไปนำเลยน้องเอกเราขึ้นข้างข้างบนดีกว่า นี่ประตูกันอ่าน้องหมา
ประกันน้องหมาได้
อ่ากันน้องหมากันน้องแมวไม่ได้อ่ะขึ้นไปข้างบนนะสามขั้นบันไดความกว้างบันไดเท่าไหร่น้องเอกเนี่ย
อ่าหน้าสิบครับผมสองคูณสิบนิ้วครับ
สองคูณสิบและความกว้างของบันอ่าบันไดฮะท่าน
เมตรยี่สิบเซนครับ
เมตรยี่สิบนะท่านผู้ชมโอเคน้องเอกเนี่ยคือวัดให้เห็นเห็นกันเลยครับมาถึงเจอระเบียงนะท่านผู้ชม แล้วแล้วดู
ด้านไปด้านหน้าด้วยครับ
นะน้องเอก บรรยายหน่อย
ครับผม
ใช้ไม้หน้าอะไรในการปูเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นพื้นนอกจะเป็นพื้นหนึ่งนิ้วคูณแปดนิ้วครับผมจะเป็นหน้าแปด
หนึ่งนิ้วคูณแปดนิ้วหน้าแปดนะครับเป็นไม้ด้นเดียวนะท่านผู้ชมดูนะ
ครับ รุ่น
ด้นเดียวนะ
รุ่นนี้ยาวตลอดทั้งหมดเลย
ยาวตลอดไปถึงห้องรับแขกใช่ไหมน้องเอก
ใช่ครับ ก็คือยาวเนี่ยสุดหกเมตรเลยครับไม่มีต่อนะดูได้ครับ
อ่านะฮะไม่มีต่อนะท่านผู้ชม
ยาวตลอด
สุดยอดเลยครับไม่มีเอาเศษไม้มาต่อนะคือแผ่นยาวเลย คือไปคัดไม้มาเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผมห้องตรงนี้กว้างเท่าไหร่
ห้องห้องห้องโถงตัวนี้จะเป็นเอ่อสามคูณสามเมตรครับผม
ห้องคือมันเท่ากับห้องอ่าห้องระเบียงนะ
ใช่ครับ
ระเบียงก็
ระเบียงกับสามคูณสาม
มีหันด้านนี้ก็คือสาม มานั่งหรือว่าพนักพิงก็คือสามเมตร
สามเมตรครับ
สามเมตรครับเอาดูฝ้าเพดานนิดหนึ่งฮะตีแบบข้าวบางใบนะท่านผู้ชมดูนะก็ที่ยื่นออกไปนอกตัวบ้านก็คือน้องเอกก็ยื่นเป็นแนวแนวเดียวกันนะฮะไม่มีการต่างระดับนะท่านผู้ชมดูนะ นี่ครับผมพยายามซูมให้ดูรับรองว่าฝนตกมานะหูกันไม่ถึงไม่ไม่กระเด็นน้ำกระเด็นมาถึงอ่า หน้าต่างได้นี่ฮะลักษณะของอ่าตรงระเบียงอ่าท่านผู้ชมผมซูมช้าๆเลยนะฮะให้ดูความละเอียดนะดูความละเอียดและฝีมือของน้องเอกนะฮะ นี่ฮะใครบอกว่าบ้านน็อคดาวน์ มีเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนนะนี่ภาคกลางก็มีอยู่ที่ บางปะอินนะท่านผู้ชมนี่ลักษณะของหน้าต่างเนี่ยหันมาทางระเบียงด้วยเหรอ
ใช่ครับจะมีหน้าต่างเปิดมาทางระเบียงได้
โอเคครับรอบเลยเพื่อนๆก็สามารถติดผ้าม่านได้อ้าวน้องเอกนำเลย
เชิญครับ
ห้องนี้คือห้องรับแขก
นี่จะเป็นห้องรับแขกครับ
อ่าลองปิดประตูให้อาดูหน่อย
เออนะฮะเป็นลูกฟัก
เป็นประตูปิดเปิดแบบลูกฟักนะท่านผู้ชมนะฮะลองดูนะเอาเปิดประตูเลยครับ น้องเอกบรรยายต่ออาจากอาหน่อย
ห้องนี้สามคูณสามนะครับผมจะเป็นเอ่อห้องรับแขกครับ
สามคูณสาม
ใช่ครับและผมเจาะประตูเผื่อไปห้องครัวห้องน้ำให้ครับ
โอเคนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ ลักษณะการทำ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ การตีฝาบ้านเป็นยังไงน้องเอกบรรยาย
เป็นฝาตั้งครับตัวนี้จะเป็นฝาตั้งชักบางใบครับผมไม่มีรูนะฮะเป็นบางใบเป็นรางลิ้นนะ
อ่า ก็คือรางลิ้นนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเคครับแล้วก็มีหน้าต่าง
ไม้ยาวตลอด มีหน้าต่างด้านข้างครับ
อ่าเพื่อนๆก็สามารถทำอ่า ประมาณนะฮะ
ติดผ้าม่านได้ครับ
ติดประมาณข้างเบิร์นนะฮะสวยงามส่วนฝ้าเพดานน้องเอกเป็นยังไงฮะบรรยาย
เป็นไม้ทั้งหมดครับผมสูงครับผม ผมเปิดช่วงอยู่ประมาณสองเมตรสิบ
นะประมาณ สองเมตรสิบ
ใช่ครับความสูงใช่ครับของของตัวห้องห้องระเบียงนะฮะ
ความสูงนะ ครับผม นะผม
ครับผม
ให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆอย่าว่านะเมื่อกี้ผมเห็นดูอยู่นิดนึงคือน้องเอกยังไม่ได้เก็บกรุ
ความสูง ไม่ได้เก็บครับผม
อ่ายังไม่ได้เก็บกรุอยู่นิดนึงนะครับประมาณ
เผื่อแยกครับเผื่อแยก
อ่าเพื่อคือที่เขาไม่เก็บคือว่าแยกตอนไปส่งครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทีนี้ห้องรับแขกเปิดประตูไปห้อง
จะเป็นห้องนอนใหญ่ครับ
อันนี้ห้องนอนใหญ่
ตัวนี้ห้องเอ่อสามคูณหกเมตรเลยครับผม
สามคูณหกเมตรเลย
ใช่ครับเชิญครับ
เอาโอเคครับไปดูด้านในเลยท่านผู้ชม ก้าวมาถึง
ห้องนอนใหญ่ครับ
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับเพิ่งลงสีเสร็จใหม่ๆเลยนะหลังนี้พร้อมส่งนะครับเราก็จองมาเมื่อวานเองนะท่านผู้ชม
ครับผม
ยังเหลืออีกหลังหนึ่งฮะแบบนี้เลยครับที่คานเสสองสิบโอ้โหสุดยอดจริงๆน้องเอก
สองสิบ ไม้ไม้พื้นยาวตลอดเลยนะครับอ่ะ
อ่า
ครับผมตัวนี้
อ่าเอาเอาบรรยายแต่นาดี
<laughs> ตัวนี้พื้นยาวหกเมตรทั้งหมดและฝาเป็นฝายาวทั้งหมดเลยครับ
มีอะไรพิเศษบ้าง ฝายาวทั้งหมดเลย
ปุภายในบางใบ
อ่าทั้งนอกทั้งในก็คือ
ไม้หนาทั้งนอกทั้งในครับผมเป็นฝาไม้เต็ง
อืมด้านนอกก็ ก็คือ ฝาทับซ้อนแนวนอน
ทับซ้อนด้านในจะเป็นฝาตั้งครับผมชักวางลิ้นครับผม
ฝาตั้งนะ อ่านี่ล่อสายไฟนี่คือเรารับผิดชอบด้วยเหรอแค่นี้ใช่ไหม
ครับผม เอารับผิดชอบ แค่นี้ครับลูกค้าไปติด
อ่า
กล่องอุปกรณ์เองครับ
อ่านะท่านผู้ชมดีกวางดีๆนะครับคือล่อให้แค่นี้น้องเอกทำให้แค่นี้อ้าวแล้วดู
ใช่ครับ ส่วนฝ้าก็จะเป็นฝ้าแปดเหลี่ยมครับใหญ่แมงมุมครับ
ฝ้านะฮะฝ้าแปดเหลี่ยม
สองสองหลุมนะในห้องใหญ่ครับ
ครับผม
แค่นี้ครับผม
มีสองหลุมเป็นห้องนอนขนาดใหญ่
มีช่อง service ให้เรียบร้อยครับ
อ่านี่ไหนห้อง service
ช่อง service สามารถปีนขึ้นไปติดตั้งระบบไฟฟ้าได้ครับ
อ่านี่ห้อง service นะครับท่านผู้ชม
ใช่ เปิดได้
อ่าการตีฝาบ้านก็คือตีแบบแนวเรียบเป็นหลุมก็คือข้าวบางใบนะ
ครับผมชักวางใบทั้งหมด
ครับผมน้องเอกครับ มีอะไรจะ อธิบายให้ลูกค้าอีกฮะมีอะไรบ้างความพิเศษของบ้าน
ความพิเศษก็หลังนี้ก็จะเป็นไม้ไม้ไม้หนาครับผมหน้าใหญ่ครับผมแล้วก็พื้นยาวนะครับผมส่วนระเบียงก็จะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปด้านนอกดีกว่าน้องเอกเป็นไงครับท่านผู้ชมบ้านทรงปั้นหยาหักมุกของน้องเอกขนาดพื้นที่เท่าไหร่น้องเอกทั้งหมดอ่ะ
หกคูณหกครับผม
หกคูณหก
หกหกสามสิบหกตารางเมตรครับ
สามสิบหกตารางเมตรนะครับบ้านหลังนี้ทรง
ใช่ครับ ปัญญาหักมุกครับ
ปั้นหยาหักมุกครับความพิเศษก็คืออ่า คานเส
เซล่างครับ
ที่น้องเอกใช้นั่นก็คือโหไม่มีไม่เคยเห็นใครใช้เลยท่านผู้ชม
เซล่างสองสิบครับผมแล้วก็
สองสิบ
วางตรงสามสิบสามถึงสามสิบแปด
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชม
เซน ช่วงช่วงเปิดประกบคู่ทั้งหมดครับผม
ประกบคู่หมดเลย
ใช่ครับ
ครับผมหลัง
แล้วก็เสาหน้าหก
บ้านหลังนี้ผลิตมาสองอ่าสองสองหลังแค่นั้นเอง
มีแค่สองหลังเท่านั้นครับผม
แต่หลังที่สองนี่กำลังเริ่มขึ้นมา
หลังที่สองกำลังเริ่มขึ้นใหม่ใช่
แต่หลังนี้ก็ออกไปแล้วนะท่านผู้ชม
ตอนนี้สั่งจองเรียบร้อยครับ
โอ้โหนะครับพื้นที่ก็คือหกคูณหก
ครับผม
มีกี่ห้องนอน
มีอยู่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกครับผม
หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องรับแขก
ใช่ครับ
แล้วก็หนึ่ง ระเบียงครับท่านผู้ชม
ระเบียงนั่งเล่นครับ
โอ้โหนะฮะเหลืออีกหลังนึงครับใครอยากได้ก็เอาน้องเอกจริงๆเราขายเท่าไหร่หลังเนี้ยที่เขาออกไป
ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับผม
สี่แสนห้าหมื่นบาทแต่ว่าน้องเอกปล่อยไปเท่าไหร่เนี่ยหลังนี้
เอกเปิดโปรมีแค่สองหลังเท่านั้นเองปล่อย สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
สามแสนเก้าหมื่นอีกหลังนะท่านผู้ชมเหลืออีกหลังหนึ่งแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
ใช่ครับ เหลืออีกหลังเดียวครับผม ใช่ครับแบบเดียวกัน
อ่าใครโตก่อนได้ก่อนเลยครับ
ครับ
นะแล้วก็ส่งฟรีกิโล
มีแค่ ส่งฟรีสี่ร้อยกิโลครับผม
อ่าหลังจากนั้นคิดส่วนต่างนะล่ะ
ส่วนหนึ่งกิโลละแปดสิบห้าบาทครับ
โอ้โหเนี่ยฮะส่วนต่างนะฟังนะหนึ่งกิโลละ
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
ครับ
แต่ว่าส่งฟรีสี่ร้อย
ใช่ครับสี่ร้อยกิโลเมตร
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมนี่คือโครงการรับสร้างบ้านของ
ครับ บ้านไม้เอกครับ
บ้านไม้เอกครับเด็กรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชมนะฮะฝากเลยนะฮะกิติเข้ามาคือสกรีนแล้วครับว่า
อยุธยาน็อคดาวน์
อย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมคือน้องเอกเนี่ยพยายามคัดสรรไม้คือไม่ไปเอาไม้แบบ เขาเรียกว่าไม้สเปซสปะมานะคือออกไปคัดสรรมาเลยแล้วมาประกอบรับรองว่าลูกค้าได้ไปประทับใจแน่ๆโอเคครับน้องเอกมีอะไรจะฝากมั้ง
ครับ ครับ ครับผม ก็เข้ามาชมของจริงได้ครับผมเหลือแค่หนึ่งหลังเท่านั้น
โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าจะมามายังไงอ่ะ
ลงทางด่วนอุดรรัตยานะครับผมแล้วก็เบี่ยงวงแหวนบางปะหันนะครับวงแหวนบางปะหันวิ่งเข้าถนนสามสี่เจ็ดปทุมธานีบางปะหันนะครับผม
อืม อืม อืม
อยู่ระหว่างโรงงานยาคูครับผม
อ๋อยิ่งกว่าเดี๋ยวติดเบอร์โทรศัพท์ไว้หน้าคลิปวิดีโอถ้าเกิดลูกค้ามาไม่ได้ก็
โทรโทรได้ครับผม
โทรหาน้องเอก อ่าโอเคครับมีอะไรจะฝากอีกไหม
โอเคครับ <laughs> ไม่มีแล้วครับ
โอเคครับโอเคนะอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ช่วยแชร์หน่อยกด Subscribe สั่นกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไว้เดี๋ยวกิติ
ครับผม
ThaiTime Channel จะออกแบบบ้านของน้องเอกนะซึ่งอยู่ในอำเภอ
บางปะอินครับ
บางปะหะบางปะอินอ่าบางปะอินลงไว้เรื่อยๆนะเป็นทางเลือกนะท่านผู้ชมโอเคครับวันนี้เราก็ลาท่านผู้ชมดีกว่าสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ